ตลอดระยะเวลา 60 ปีของสังคมไทย พระเจ้าแผ่นดินพระองค์หนึ่ง ทรงคอยชี้แนะ นำทางให้คนไทยก้าวเดินอย่างถูกต้องเหมาะสม เป็นดั่งแสงสว่างแห่งชีวิตเสมอมา แต่เบื้องหลังความสุขของอาณาประชาราษฎร์ คือการทรงงานโดยไม่เคยมีวันหยุดของพระเจ้าแผ่นดินพระองค์นี้
ถนนดิสโก้เป็นถนนที่คนไทยหลายคนเคยได้ยินมาแล้ว จากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2535 ถนนสายนี้นำไปสู่เรื่องราวอะไรกันบ้าง
ถนนเส้นนี้โดยสภาพแล้วก็เหมือนกับถนนทั่วไป แต่ป้ายชื่อถนนดิสโก้สะดุดตาผู้พบเห็น ไม่ใช่เพราะความแปลก แต่เป็นชื่อที่บอกให้รู้ว่าเป็นถนนแห่งความทรงจำอีกสายหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เป็นป่าทั้งนั้นเลยฮะ สองข้างทางนี่ทางเกวียนฮะคิดหลับตาดูก็เห็นว่าเป็นยังไงสภาพทางเกวียนรกไหม รกแน่นอนฮะ คนยังไปลำบากนะฮะ
ทางโยกเยกโยกเยกทางดิสโก้ ท่านพูดออกตอนนั้นเลยครับ พอกลับมาก็ตั้งดิสโก้เลยนะ
ความราบเรียบของผิวทาง ไม่เหลือเค้าสภาพทุรกันดารที่เคยรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในคืนวันที่ 25 พฤศจิกายน ปี 2535
ท่านพูดว่า ท่านนั่งฮอครับตอนที่เสด็จมาที่โรงเรียนเขาวงพิทยาคารนั่นนั่งฮอวนไปวนมาแล้วท่านเห็น และท่านสนใจมากมาอย่างนี้ให้มาดู
ก็มันเป็นทางลงนี้เนาะ เป็นทางลงนี้
ทางลงที่นางเพียงสีพูดถึง
เป็นทางนี้เพื่อนเราขึ้นมานี่บ่ค่อยเลย
ก็คือทางไปกุดตอแก่น
นี่แหละ
ซึ่งอยู่ใกล้กับห้วยลำพะยังตอนล่าง
เพื่อนเลยยางลงไปยางลงไปเพื่อนละแต่เก้าต้นนี้ดูนะมันนี่ก็ไม่ได้
อันเป็นจุดหมายของการเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนั้น
เพื่อนลงไป
ซึ่งไม่ไกลนักจากทางเข้า จะพบผืนนาเล็กๆของผู้นำทางเอง
เลยฮะดิกุตะเกต นี่นะนี่เห็นอยู่ว่าหน้าค่อยนี่เห็นอยู่ว่า เพื่อนเลยยางลงไปยางลงไปเพื่อนละ
ทางดินขรุขระเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมพอสมควรเพราะไม่รกทึบเช่นแต่ก่อน
ถนนนี้ก็ไม่ได้อีกซ้ำแต่เก่านะ เป็นทางน้อยๆลงไปแต่เก่านะ
ติดกับผืนนาของนางเพียงสีคือหนองน้ำที่ทอดพระเนตรเห็นจากเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง
นั่นแหละกุดตะแกนนั่นล่ะกุดบ้านกุดเมืองนี่
เวลานั้นยังไม่มีใครคาดคิดว่าหนองน้ำเล็กๆแห่งนี้จะมีเรื่องราวให้เล่าขานสืบต่อมาจนถึงวันนี้
นี่เคยหลังห้ามโหนี่นะมานี่ ห้ามไปปุ๊บ ไปไหม
ค่ำคืนของเมื่อ 14 ปีก่อน ทางเส้นนี้เคยรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นการเสด็จพระราชดำเนินที่ไม่ได้ทรงมีหมายกำหนดการล่วงหน้า
ช่วงที่ท่านมานะลกกว่านี้อีก ในหลวงท่านบอกว่าจะกล้าน้ำให้ไหมแฟนฉันก็บอกว่าเออเอาครับ นี่แกจะมากันน้ำนี่แหละ ลงมาถึงนี่แหละ
นาข้าวพื้นที่8 ไร่ของนางเพียงสีผืนนี้ ถ้าจะกล่าวว่าเป็นต้นเขาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานทฤษฎีใหม่แก่พื้นที่เกษตรในอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ก็คงจะไม่ผิดนัก
มาจับโคนเขาแล้วอ้าวข้าวนี้ ทำไม มันไม่มีเม็ด ท่านมาอย่างนี้นะ ข้าวทำไมไม่เม็ดใช่ไหม เพื่อนเลยในโลจับว่าเอ้าข้าวนี้ กินไม่ได้นะข้าวครึ่งเม็ดฉันนะ
ช่วงนั้นไม่มีจริงๆครับน้ำ ตามห้วยลำพะยังไม่มีครับ มันแห้งหมดมีแต่หินก้อนหินทั้งนั้นแหละ
ทั้งที่เกิดสภาพฝนทิ้งช่วงและลักษณะดินเป็นดินปนทรายซึ่งเก็บน้ำได้ยากอยู่แล้ว แต่ความแข็งแกร่งในการอยู่รอดของข้าวที่ทรงพบ ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสไว้ว่า
ถ้าหากว่าเราช่วยเขาเล็กน้อย ก็สามารถที่จะได้มากขึ้นหน่อย พอที่จะกิน
ในประเทศไทยมีเกษตรกรจำนวนมากมายมีที่ดินไม่ถึง 20 ไร่ และผูกติดชีวิตไว้กับฟ้าฝนเพียงอย่างเดียว ผืนนาเล็กๆเหล่านั้นจึงไม่อาจผลิตพืชผลเพื่อขายเพียงพอที่จะเลี้ยงปากท้องได้ ทำอย่างไรผืนดินจำนวนน้อยนิดอันเป็นต้นทุนเพียงอย่างเดียวของเกษตรกร จะสามารถหล่อเลี้ยงชีวิตของผู้เป็นเจ้าของได้อย่างพอเพียง ขณะเดียวกันก็สามารถป้องกันความเสี่ยงจากธรรมชาติที่ไม่แน่นอนได้
รวงข้าวขาดเม็ดกำนั้น ทำให้มีพระราชประสงค์ที่จะซื้อที่ดินบริเวณอำเภอเขาวงจำนวน10ไร่เพื่อทรงใช้ทดลองบริหารจัดการที่ดินให้สามารถแก้ปัญหาความไม่พอกินนี้ให้ได้ ซึ่งที่อำเภอเขาวงนี้เองที่พระราชทานคำว่าทฤษฎีใหม่ขึ้นเป็นครั้งแรก
บังเอิญลูกชายผมเข้าประชุม เขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะฮะ เข้าประชุมอำเภอเขาก็บอกว่าพ่อบ้านนี้นะเขาเสนอขายที่คนละ 4-5 ล้าน ผมก็เลยบอกลูกผมว่าเฮ้ยเราไม่ต้องขาย ถวายพระองค์ท่านไปเลย
พื้นที่บริเวณนี้จึงเป็นแปลงทดลองทฤษฎีใหม่แห่งแรกในที่ดินของราษฎร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสถึงความเสียสละของเขาในครั้งนั้นว่า
แล้วเขาก็ไม่ได้มีข้อแม้อะไร ไม่ได้บอกว่า ถ้าทำเสร็จแล้วจะขออย่างนั้นอย่างนี้ เขาไม่ได้บอกเลย เขาบอกขอให้ตามอัธยาศัย แสดงให้เห็นว่า คนที่ถือกันว่าเป็นคนที่เรียกว่า เป็นคนบ้านนอก เขารู้ว่า พัฒนาประเทศทำอย่างไร
พระองค์ท่านก็บอกว่า ให้ลุงมีสิทธิ์ทำกินจนสู้ลูกสู้หลานนะแต่ห้ามขาย
มาถึงวันนี้ นายไขคำเป็นเกษตรกรทฤษฎีใหม่ซึ่งเป็นตัวอย่างความสำเร็จให้แก่เกษตรกรอื่น และรับดอกผลเต็มที่จากผลผลิตบนที่ที่ถวายไว้นั่นเอง
ขอให้ขยันนะฮะ ไม่อดแน่ ก็สมความพระองค์ท่านพูดเนี่ยครับ
ย้อนหลังไปตั้งแต่ปี 2532 ณ พื้นที่ใกล้วัดมงคลชัยพัฒนา จังหวัดสระบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ซื้อที่ดินเพื่อใช้เป็นศูนย์บริการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ ศึกษาทดลองต้นแบบการพัฒนาด้านการเกษตร
พระองค์ท่านก็อยากจะทดสอบว่าพื้นที่แบบนี้ที่ ชาวไร่ชาวนามีอยู่เป็นแต่ละครอบครัวอาจจะ15 ไร่20 ไร่ สามารถที่จะ นำพื้นที่เนี่ยมาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ ที่พระองค์ท่านรับสั่งว่าพื้นที่นี้จะสามารถพัฒนาทำการเกษตรผสมผสานในพื้นที่นี้ได้ไหม และให้มีของกินตลอดปีแล้วเหลือก็ขาย เหลือขาย ตอนแรกพระองค์ท่านยังไม่ทรงเรียกว่าทฤษฎีใหม่
แนวคิดของทฤษฎีใหม่ ใช้สำหรับการจัดการที่ดินแปลงเล็กประมาณ 10-15 ไร่ เพื่อช่วยให้เกษตรกรเลี้ยงตัวได้ มีข้าวพอกินตลอดปี ความยากของการจัดการที่ดินแบบนี้อยู่ที่ว่า จะแบ่งการใช้พื้นที่อย่างไร